เป็นไงคะ เด็กรับของบ้านนี้ทำงานดีมากค่ะ <laughs>
มาหาแม่ แน่ของป้าเขา จะเอาจะเอาจะรับของ เอาไปช่วยป้าถือมา เอามาโอ้ย โอ้ยมาไหน เอาคืนมาเอาไปรอรางวัลไปรอโอ้โหโอ้ยไม่ต้องแล้วชิ้นเดียวพอ โอ้ยไม่ได้ลูกอันนั้นน่ะได้เหรอไม่ได้มัน มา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 เอารางวัลของป้าพัง เฮ้ยมันทำได้ด้วย <laughs> เอาวางวางเออเออเออโอ๊ยตายแล้วพังหมดแล้วของป้าจันโอ้ยนั่งลงนั่งลงไป
ทีหลังทีหลังไม่ต้องไปรับนะ
ให้มันออกไปรับข้างนอกแล้ว <laughs> ของป้าเป็นรูหมดเลย เอา เอารางวัลไงเอาค่าจ้างขยันทำงาน หันหาของกินไงเพื่อชีวิตรอด <laughs> เพื่อชีวิตที่อยู่รอด
มาดูเหตุการณ์ก่อนหน้านี้กันค่ะ
เช้าแล้วอีหนู มันตื่นแล้วล่ะค่ะแต่ไม่ยอมลงไปกับป๊ารอแม่เก็บที่นอน ไหนดูดิไหนดูดิ ไหนชกขี้ตาก่อนเจอขี้ตาหนึ่งก้อนอะรอไปก่อนนะเขาเก็บที่นอนก่อน สิ่งที่ทำให้ลูกหมามีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วก็ที่รอแม่ก็คือสิ่งนี้นี่ นี่นี่ นี่แป๊บ ไก่อบพี่เจียวเนี่ย ไก่อบกับมันม่วงเนี่ยเอาไป เออ ค่อยๆเคี้ยวแล้วก็นอนรอแม่แป๊บนึงขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ไหนติดแขวปะคะ เอออ่ะอ่ะ โอเค เอาตุ๊กตาตัวไหน เออ ไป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  ไปลูก ดูสิป้าอยู่หรือเปล่า ป้าไปซื้อผลไม้ให้เรายัง ดูดิเออป้าอยู่ ป้าอยู่ป้าอยู่ไป เชิญ ไปไหนไม่ต้องไปหาป้าเอาชนี่มาแค่ขอเอาชามไปเลยลูกเอาชามไปเลยเดี๋ยวก่อนเอาชามแล้วค่อยแวะไปหาป้าเออไป ถือชามไปแล้วค่อยแวะไปหาป้าเออ ห้วย <laughs> มันแค่นั้นนะเฉียดเฉียดเฉียดไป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  รอนะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง มีวิตามินมีทั้งแซลมอน มีทั้งผงชีสผงผักเดี๋ยวสวัสดีค่ะเดี๋ยว หนูมา อาตุ๊กตาหนูมา ไป มาค่ะ ไปไม่ต้องไปสนใจป้าป้าคุยงานอยู่ไป เก่งจังเลยลูกหมาเก่งจังเลย ไปขึ้นบ้านเลยไม่ต้องหยุดตรงนี้ไป ไม่ต้องเช็คคลังคลังเต็มงั้นพาเพลินไม่ขึ้นแม่ไปแล้วนะอ่ะไปขนมเต็มห้องเลยไป ถือไปด้วยตุ๊กตาหนูอะถือไป เร็วๆอย่าอย่าไปเออ เก่งค่ะ ไปเลยเข้าห้องตากผ้าก่อนแม่ตากผ้าก่อนมา มา เย้เก่งวะ เก่งเก่งเก่ง <laughs> เอามาสิอ่ะมาห้องตากผ้าก่อนเดี๋ยวเปิดพัดลมให้รอตรงเนี้ยเออตัวเสร็จใส่เสื้อแล้วอ่ะมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใส่เสื้อกันขนฟุ้งกระจายนิดนึงนะคะคุณลูกสาว อ่ะไปไปไปนอนกลางวันได้ เออแซบก่อนนอนเวนไปเลยหยุดอย่ามา โอ๊ยทุกวันเลยพาเพลินหยุด ตบกระบาลให้ไปเลย อย่ามาสะบัดสะบิ้งใส่ เออ เอาลงไป ฮ่าฮ่า ไปรอตรงประตูใหญ่เลยนะ ไปรอตรงนู้นเลย เออ ป้า ป้า อ่าลูกออกไปแล้วนะคะ เออ หนูอะ เอาอะไรดีนะ เอาน้องปลาเน่าเร็วเอามาแกะขนมรอไปเร็วเร็วเอาน้องปลาเน่ามาให้แม่น้องปลาเน่านะ yes <laughs> ลูกเก่ง <laughs> ลูกเก่งอ่ะลูกเก่งมาก ลูกเก่งอีกทีนึงเก่งที่สุดเลย เออใจเย็นๆใจเย็นๆเออ เก่งจังเลยอ่ะแล้วถ้าแม่บอกว่าให้ไปเอาน้องหมาค่ะ กินติดคอป่ะอ่ะกินให้หมดก่อน อ่ะเอาน้องหมาเลยตะกร้าเร็ว เร็วอ่ะน้องหมาเลยตะกร้าน้องหมานะลูกน้องหมาน้องหมา yes โอ้ <laughs> สุดยอด โอเค เก่งๆโชว์แค่นี้แหละไปไปไป พร้อมไปฉี่ สองทุ่มแล้ว ไป ไปตามป้าจันขึ้นบ้านนอนด้วย ไปเลย ไปเลยไปเลย
เออ
มามามาเป้าขายของก่อน น่ะ
ขโมยของป้า
พาเพลินเอ๊ะเอ๊ะแถเข้าไปแถเข้าไปไปขึ้นบ้าน อ่ะป้าไปส่งลูก
บ้านไปขึ้นบ้าน
ไปไปขึ้นบ้านไปอยู่เย็นๆดีกว่าลูกปะ
เออไปขึ้นบ้าน
อ่ะงั้นแม่ไปแล้วนะ
แม่หนีแล้วแม่หนีแล้ว
น่ะไปหาป้าจันอีกแล้วป้า มา
ไปขึ้นบ้าน
<laughs> ดูมันดิ
เร็ว
มา
ไม่ขึ้นหรือไงเดี๋ยวให้นอนล่างเลยไปเร็ว
อ่ะแม่ไปนะ
เร็วเร็ว
วิ่งเล่นวิ่งเหมือนกวนโอยจริงๆ ป้าเขายังไม่ปิดร้านลูกไป มา เชิญทางนี้ค่ะไปค่ะ ไปค่ะเชิญค่ะ เออ <laughs> ล่อนไปล่อนมา มามา มาเออมามามา เชิญค่ะ เออ ติดโบด้วยนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนข้างก่อนไม่เห็น เป็นผู้หญิง <laughs> เป็นผู้หญิงสวยๆ อ่ะแม่เคาะให้ใหม่เคาะไฟให้ใหม่ อ่ะ อ่ะนอนเล่นนอนเล่นฟุตบอลรอป๊าไป
ป๋องมา กระป๋อง นั่นน่ะกระป๋องนั้นเออนั่นน่ะ
เขาคาบได้เหรอคะ อ้าวเออเขาคาบได้เหรอโอ้ยเก่ง
เอาอะไรเอานี้นะเอานี้ดีกว่า
มัน
อันนี้กินนานแล้วเอานี้ดีกว่า นี้ดีกว่า คอยคอยคอย
โอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายเหรอตายเอ้ย
ทำไมถึงให้ทำไมถึงให้กินอันนี้รู้ไหม
เม็ดมันเล็ก
ปริมาณมันน้อยดี
เออเม็ดมันเล็กเพราะวันนี้กินกินชิ้นใหญ่ๆเยอะแล้วให้ชิ้นเล็กๆไป
นะ
อ่ะ โอ้ยพาเพลินใจร่มๆโอ้พอ
ไอ้นี่ไอ้นี่นี่พอแล้ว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 
ติดคอไหมคืนลืนลงคอไปแล้วมั้ง
ไอ้นี่ไม่ติดคอเท่าไหร่
ว่าจะลองไปเวฟให้ลูกกิน
หือ
อ่ะไปยังคะ อ่ะ อ่ะทำไมอีกอ่ะ อุ้ม ไหวเหรอ
ขอบคุณยัง
อ่ะ
ขอบคุณยังขอบคุณก่อนหมดแล้วมันหมดแล้ว
แกล้งแกล้งแกล้ง
รู้อีกว่าลอย เราขอบคุณก่อน
<laughs> หาเศษกิน เฮ้ยยังยากเย็นเหลือเกิน อุ๊ย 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 เบาขนาดนั้นเลยเหรอ
เรา เราเหมือนคุยนู่น
เบาเหมือนปุยนุ่น อุ้ย อุ้ย <laughs> เดี๋ยว
คุยนู่นเราคุยนู่น
นั่นไง
เราคุยนู่น
<laughs> พอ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  โอ้ย โอ้ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เออ เออ เขากัดโคนหาง เล่นบนที่นอนปะ จะได้ลูกไม่เจ็บ ไอ้ที่เวลากระโดดอ่ะ
เจ็บขา
ป๋าเจ็บขา อุ๊ย อุ๊ย
เอ้า
ที่เลย เข้าที่เลย เมื่อกี้ต้องตัดจบ เพราะแม่ไปเตะกับ ที่ใส่น้ำคว่ำค่ะ ที่เขาก็ลูกพ่อลูกกำลังเล่นกันน่ะ แม่เตะชามน้ำคว่ำ ต้องตัดจบ ฮะ เออ นอนนะ เข้าใจไหม เข้าใจปะ เข้าใจไหม ปิดไฟแล้วนะ อาป๊า หัดลูกปิดไฟอีกไม่ใช่เหรอ
ปิดไฟก่อนเหรอ
เอาไปปิดไฟให้ป๊าหน่อยเร็ว ไป
ได้ปิดไฟได้ไหม
ปิดไฟได้ไหมคะ
ปิดไฟได้ไหม
ปิดไฟอ่ะ
ปิดไฟตรงนี้
ปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟปิดไฟไม่ใช่รีโมท
ไฟไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่รีโมท ไปปิดไฟ ปิดไฟ ปิดไฟ
ใช
ไม่ใช่รีโมท
่
โนไม่ ไม่เอา
ไม่ใช่นี่มานี่
ไม่เอา ไปหาป๊าก่อน ไปหาป๊า ไปหาป๊าก่อน ไม่เอารีโมท
มามาสอนใหม่สอนใหม่
ไม่เอา ไม่เอาป๊าสอนใหม่ไป
นี่มานี่มา
ไปหาป๊าใหม่
มาปิดไฟนี้ก่อน
มา อ่ะ ปิดไฟก่อน
นี่นี่ นี่นะนะ
อ่ะ
นี่นี่ปิดไฟตรงนี้นะนี่เดินเดินดูนี่นี่ปิดไฟตรงเนี้ยเนี่ย
อ่ะ
ตรงนี้นะนี่
อ่ะ
ปึ๊บ เออยืนยืนยืนเนี่ยเนี่ยดูนี่ก่อนนี่ดูนี่ไฟ ไฟ ไฟเนี่ยเห็นว่า
เออ <laughs> ทำได้เปล่า
ทำได้เปล่า
ทำได้ไหม
เนี่ยเปิดไฟ
อ่ะ
มองดิ มองอย่างนี้แม่อะ นี่ปิดไฟก่อนนี่
ปิดไฟก่อน
ไฟ นี่เออ
เออ
ปิดไฟได้ไหม
อ่ะ ปิดไฟได้แล้ว ปิดไฟได้ไหม ไม่เอา ไม่เอารีโมท ไม่เอารีโมท
เออนี่ปิดไฟก่อนเอาเปิดไฟนี่
ไปปิดไปไปเปิดไฟก่อน ไปเปิดไฟหาป๊าก่อน
เร็วเร็ว
ไปหาป๊าเปิดไฟก่อน
เอาเปิดไฟก่อนนี่
อ่ะ เร็วเร็ว งง <laughs> ไม่สนุก เอออะไรก็ไม่รู้ มันสูงมาเดี๋ยวเตะปลั๊กด้วย เออ มันสูงเกินไปเนาะ อ่ะ มันก็นอนได้แล้ว เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ เออ <laughs> โอเค
เยอะแล้ว
ไม่เอาแล้วรีโมทอ่ะ เดี๋ยวให้หนมแล้วนอน อ่ะ ให้สองเม็ด อ่ะ ไป นอน จบ